ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง หลักการกำจัดเสี้ยนหนาม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ทานการให้ หน้า100จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่9หน้าที่171ข้อที่206 พระพุทธเจ้าตรัสกับ กูตะ ทันตพราหมณ์ เล่าถึงเรื่องของพระเจ้ามหาวิชิตราช ที่เรียกพราหมณ์ปุโรหิต มาเฝ้า เพื่อให้สอนวิธีการบูชามหายัน พราหมณ์ ปุโรหิตได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ ยังมีเสี้ยนหนาม ยังมีการเบียดเบียนกัน การปล้นฆ่าในหมู่บ้านก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนิคม ก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนครก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทางก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บสวย ในขณะที่แว่นแคว้นเต็มไปด้วยเสี้ยนหนาม เต็มไปด้วยการเบียดเบียนเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่าทำกิจไม่ควรทำ อีกประการหนึ่ง พระองค์อาจทรงดำริว่า เรากำจัดเสี้ยนหนามคือโจรผู้ร้าย เสียได้ด้วยการประหาร การจองจำ การริบทรัพย์ การประจานหรือการเนรเทศดังนี้ ข้อนี้ ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดี เพราะผู้ที่ยังเหลือ จากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่า มีอุบายที่จะกำจัดเสี้ยนหนามเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดีได้คือ 1. ชนเหล่าใดอุตสาหะ ในการทำเกษตรกรรม และปศุสัตว์ ขอพระองค์จงประทานพืชพันธุ์ และอาหารแก่ชนเหล่านั้น 2. ชนเหล่าใดอุตสาหะในพาณิชยกรรม ขอพระองค์จงเพิ่มทุนให้ชนเหล่านั้น 3. ข้าราชการเหล่าใดอุตสาหะ ขอพระองค์ จงประทาน เบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน แก่ชนเหล่านั้นในโอกาสอันสมควร ชนเหล่านั้นนั่นแหละ จักเป็นผู้ขวนขวาย ในการงานของตน ไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ และพระคลัง ก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้น จะตั้งอยู่ด้วยความเกษม ปราศจากเสี้ยนหนามและการเบียดเบียน พวกมนุษย์ จะร่าเริงบันเทิง นอนชูบุตรให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จักไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืน ก็เป็นอยู่ได้